สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่เจ็ดเก้าเก้าทำนายทายทัก คราวนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาคาดการณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวโน้มนะคะ สถานการณ์ดวงงานเงินความรักสุขภาพ จะเป็นอย่างไรในปีหน้าเนี่ยนะ เราจะมาดูชาวราศีเมถุน สำหรับมายูเจ็ดเก้าเก้าชาวราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคม ราศีนี้จะเป็นธาตุลมนะคะ ลัคนาราศีดูได้รวมทั้งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะคะ แต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงเดือน เอ่อ มิถุนายนคุณยึดชาวเมถุนได้เลยนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมๆเป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้ระบุบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เพราะนั้นอย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ถ้าเจอเรื่องราวที่มันไม่ดีนะ ก็ตั้งรับกับมันคอยแก้ไขปรับเปลี่ยนนะ มันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ เจอเรื่องราวดีๆก็ส่งเสริมดวงตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป โดยการทำบุญทานศีลภาวนานี่แหละค่ะ แผ่เมตตาให้ตัวเองให้ได้มีความสุขมากขึ้น การทำบุญนะ เรานั่งสมาธิแผ่เมตตาไปส่งผลบุญไปให้กับ เอ่อ นี่เป็นความเชื่อนะ เจ้ากับเจ้ากรรมนายเวรนะ ที่เป็นอุปสรรคปัญหาเรา ขอให้เปิดทางให้เราเนี่ย ก็แผ่บุญให้กับเขา ปัญหาต่างๆ มันจะผ่านพ้นไป มันจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ เพราะว่าพฤติกรรมเปลี่ยนสถานการณ์จะเปลี่ยนตามพฤติกรรมของเรานะคะ เพราะนั้นดูไปอย่าซีเรียสนะคะ ในปีหน้านี่ชาวเมถุนเนี่ยนะ ความใจดีของชาวเมถุนจะทำให้ทุกอย่างนะมันอาจจะ ผิดพลาดได้ เพราะใจดีเกินไป ใจอ่อนใจดีในปีหน้าเนี่ยนะ เดี๋ยวลืมบอกนะคะว่า ถ้าท่านอยากดูคาดการณ์ความรักอยู่ในลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็ดูแบบ สิบสอง นักษัตรทั่วไปงานเงินก็อยู่ข้างล่างนี้นะคะ ลืมบอกไปนะคะ ขออภัยด้วยนะ เอ้ยเราก็มาดูกันต่อเนี่ยชาวเมถุนเนี่ยนะจะเสียเพราะความใจดีของคน เพราะการตัดสินใจไม่เด็ดขาดในปีหน้าเนี่ย รอบๆตัวรู้สึกรอบๆข้างรู้สึกวุ่นวายเหลือเกิน มันมีแต่เรื่องแบบ มันไม่ได้ดั่งใจเลยนะ จะทำอย่างไรอ่ะนะ ความใจดีเนี่ยนะ บางทีก็ต้องมา จริงๆแล้วชาวเมถุนนี่เป็นคนที่พูดจาดีนะ สื่อสารแบบให้คนเชื่อคำพูดของเขาเนี่ย โอ้โห วาจาที่เขาพูดไปสามารถโน้มน้าวคนได้นะ ชาว ชาวเมถุนเนี่ยนะ เนี่ย บางทีทำงานหลายๆอย่างนี่ทำให้คุณต้องมีปัญหากับงานนั้นนะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง รวมทั้งความเฉลียวฉลาดก็เป็นยอดนะ พูดจาอย่างที่บอกอะสื่อสารกับใครพูดจาน่าฟังสร้างความเชื่อถือให้กับคน นะ เป็นคนที่แอคทีฟอยู่เฉยไม่ค่อยเป็นหรอกชาวเมถุน นะ ในช่วงปีหน้าเนี่ย คุณก็มีทั้งสิ่งดีๆ ดีก็ดีสุดเลยนะ คือพูดง่ายๆคือกราฟมันมันมันไม่ไปในลักษณะของ ไปเรื่อยๆ มันไม่เป็นอย่างนั้น มันจะแบบดิ่งขึ้นแล้วก็ ทิ่มหัวลงมาอย่างรุนแรง <laughs> ประมาณนั้นนะชาวเมถุนนะเพราะนั้นรอบคอบนะ นะในปีหน้าเนี่ยนะชาวเมถุนบอกได้เลยเพราะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็อย่างที่บอกทำบุญทานศีลภาวนา นะในช่วงต้นต้นปีนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายหลายๆอย่างเนี่ยเพราะความจะเนี่ย เบื่อหน่ายหลายๆอย่างนะความใจดีส่วนหนึ่งนะ เนี่ยหาทางออกนะคะ บางทีนะ หาแนวร่วมยากนะบางทีหลายๆอย่างต้องตัดสินใจเองคือเป็นคนที่แบบคิดปุ๊บทำปั๊บไม่อยากจะรอไม่อยากจะอะไรเนี่ยปีหน้านี่ไม่ได้นะคะ คุณต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หาแนวร่วมนะหาคนมาช่วยเหลือหรือหาที่ปรึกษา นะคุณก็มีความกังวลไม่น้อยเลยเรื่องเงินเงินทองทองบอกได้เลย นะอยากจะให้มันดีขึ้นนะอยากให้ทุกอย่างมันดีขึ้นแต่รู้สึกว่ามันยังเงียบๆอยู่ในเรื่องเงินเงินทองทอง นะคะ แต่มันดีอย่างก็คือคุณมีคือคนรอบๆข้างน่ะมีมนุษยสัมพันธ์เป็น ที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่นี่แหละชาวเมถุนน่ะมัน มันเหมือนกับว่าในปีหน้าเนี่ยนะต้อง บางทีข่มใจไว้หน่อยนะไอ้ใจดีเกินไปหรือไม่ตัดสินใจอะไรง่ายๆเนี่ยคุณต้องเด็ดขาดแล้วในปีหน้าเนี่ยบอกได้เลย ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเรามาพูดเรื่องงานกันเลยก็แล้วกันนะคะ สำหรับคนที่หางานจะได้งานแบบไม่คาดคิดบางท่านมีโอกาสได้ไปศึกษาเล่าเรียนถึงต่างประเทศหรือมีโอกาสได้ไปทำงานถึงต่างประเทศนะ ไอ้ไอ้ความที่คุณได้เนี่ยคุณจะมีความวิตกกังวลและบวกบวกกับคุณจะเหนื่อยมากกับหน้าที่การงานที่คุณรับผิดชอบอ่ะ นะงานลงทุนได้ในปีหน้านะในช่วง ครึ่งปีแรกก็สามารถลงทุนได้ในช่วงระยะเวลาเดือนมีนาไปเนี่ย นะมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยนะคุณสามารถ ทำธุรกิจการงานลงทุนได้เงิน นะประสบความสำเร็จรวมทั้งการหางานการสอบ นะหรือการเดินทาง ไปทำงานในช่วงนี้จะดีมากๆนะคะ กิจการต่างๆการลงทุน การค้า นะ หรืองานที่ได้ นะ แบบประเภทไม่ไม่คาดคิดนะ ครึ่งปีหลังก็มีโอกาสประสบความสำเร็จใน ประมาณกรกฎานี่แหละดีมากเลย นะ คือพูดง่ายๆก็ดีดีสุดเลยนะ แต่พอเข้าไปได้ทำแล้วก็มันก็เหมือนกับ เออได้กำไรมาได้เงินลงทุนดีกิจการดีช่วงแรกๆต่อมาก็ ดิ่งลง อ่ะประมาณนั้นแล้วมันก็ขึ้นมาแล้วก็ดิ่งลงประมาณนั้นลุ่มๆดอนๆว่างั้นเถอะ นะส่วนคนที่หางานมีโอกาสได้บางท่านมีโอกาสได้ไปทำงานในที่ไกลไกลถึงต่างประเทศนะ แต่ข้อควรระมัดระวังอย่างหนึ่งก็คือ นะสำหรับหน้าที่การงานคือการลงทุนก็ตามร่วมลงทุนร่วมหุ้นต่างๆคุณระมัดระวังการโดนหลอกลวง การหลอกให้ไปการหลอกว่าจะให้ หลอกว่าจะได้อ่า ต้องระมัดระวังอย่างมากๆเลยโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงาน นะโดยเฉพาะการไปลงทุนกิจการต่างๆระมัดระวังอย่างมากนี่แหละ นะ แต่ถ้าไปได้ดีก็ดีเลยนะ การลงทุนกิจการการค้าธุรกิจนะใหม่ๆ หรือธุรกิจเดิมๆมาปัดฝุ่นทำอะไรให้มันเรียบร้อย คุณจะมองเห็นแสงสว่าง คุณจะมองเห็น เป้าหมายนะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ นะคะ เอ่ออย่าใจอ่อนมากนักต้องเด็ดขาด นะ คุณอาจจะเป็นคนที่ใจดีในลักษณะของการบริหารการงานหรือลูกน้องใจดีกับลูกน้อง อ่าหรือแบบอะไรก็ได้อย่างเงี้ยไม่ได้คุณต้องเด็ดขาด แล้วมาระวังบริวารด้วยนะ นะจะสร้างความสร้างปัญหาให้กับคุณต้องเหน็ดเหนื่อยนะในปีหน้าเรื่องงานนะคะ งานใหม่มีโอกาสได้งานเก่ากิจการมีโอกาสดีการลงทุนดีกิจการเดิมมีโอกาส ประสบความสำเร็จ นะคะ หรือมีโอกาสได้เดินทางไปที่ไกลอย่างที่บอกนะแต่ระมัดระวังการโดนหลอกลวงที่บอก แล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับงานที่ผิดนะดูดีๆอาจจะถลำเข้าไปเนี่ยรอบคอบให้มากๆเนี่ยเพราะความใจดีเพราะความแบบบางทีนะ เออเขาให้มาช่วยเหลือขอความช่วยเหลือคุณก็หยิบยื่นให้เขาทั้งๆที่คุณเองก็ยังไม่ไหวอ่ะเพราะความใจเพราะฉะนั้นคุณต้องใจแข็งนะในปีหน้า ต้องเด็ดขาดบอกได้เลยส่วนการเงินก็เหมือนกันมีโอกาสรื้อฟื้นพวกคดีเกี่ยวกับภาระหนี้สินอาจจะเป็นเรื่องเป็นราวไป นะแต่คุณก็จะได้มีคนเข้ามาช่วยเหลืออยู่นะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่มีทางออกที่ดีมีโอกาสปราณีประนอมตกลงเรื่องเงินเงินทองทองได้สำเร็จ นะคะสำหรับเงินที่ไปกู้ยืมหรือทำธุรกรรมต่างๆมีโอกาสประสบความสำเร็จอยู่นะคะในครึ่งปีแรกได้เยอะหรือโชคเข้ามาเลยนะ อ่าโชคครึ่งปีแรกนะสองสามเดือนหลังเนี่ยนะ อ่าต้นต้นปีอย่าไปหวังนะไม่ไม่เท่าไหร่นะ อาจจะได้ในช่วงของ มีนาไปเรื่อยๆเนี่ยนะนะเงินที่หวังจะได้เก็บไปแต่งงานหรือเก็บหอมรอมริบมีความหวังจัดงานรื่นเริงนะคุณก็มีโอกาสนะคะ ในบางท่านเนี่ยนะนะ ถึงแม้ว่ามันจะได้มามันก็จ่ายไปเนี่ยนะ นะคุณใช้เงินเนี่ยต้องรัดเข็มขัดนะก็คือพูดง่ายๆคือโชคเข้ามาเยอะตูมแต่คุณก็มีสิ่งที่ต้องจ่ายไปเยอะเหมือนกัน มันเลยเป็นการเงินที่แบบ มันยังดีกว่าไม่ได้ว่างั้นเถอะมามันก็ไปอ่ะอืม บางทีก็ต้องผิดหวังอยู่บ้างนะ มีเงินหมุนเวียนพอ พอพอหมุนเวียนนะว่างั้นเถอะแต่ไม่เหลือมือเหลือกินเหลือใช้ไม่ไม่ได้ประมาณนั้นนะชาวเมถุนปีหน้าไหนจะมีเรื่องราวที่คุณต้องสะสางเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะปีหน้าเนี่ยแต่ก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีมีโอกาสออมชอมมีโอกาสข้อตกลงที่ดีหรือเงินที่เขา มีภาระผูกพันกันอาจจะมาเคลียร์หนี้อะไรอาจจะได้เงินจากการที่มา เขาเรียกว่าเงิน เงินเป็นภาระหนี้สินซึ่งกันและกัน หรือเงินที่ทำธุรกรรมทางการเงินนี่ กู้ทำเรื่องกู้เรื่องอะไรนะก็มีโอกาสนะรวมทั้งโชคนะโชคนี่ โชคนี่หมายถึงโชคฟุกฟุกโชคฟุกฟุกแล้วแต่บุญนะคะ บุญคนเราทำมาไม่เท่ากันนะมันอาจจะได้มากได้น้อยต่างกันไป นะ แล้วก็การหลอกลวงระมัดระวังด้วยนะเงินเงินทองทองก็มีเกณฑ์นะ ในช่วง อ่ามันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนะไม่ว่าจะเป็นงานหรือเงินก็ตาม การหลอกลวงกันถูกโกงคดโกงหักหลังเนี่ย รอบคอบให้ดีอย่าใจดีเกินไปบอกได้เลย ชาวเมถุนไอ้ความใจดีนี่แหละ นี่แหละคุณต้องนะ ฟังให้ชัดเจนสื่อสารให้เข้าใจข้อตกลงเซ็นสัญญาหรือทำอะไรก็ตามต้องรอบคอบใจดีไม่ได้แล้วปีหน้าเนี่ย นะคะ ทีนี้เราก็ มาดูเรื่องความรักนะคะ จริงๆแล้วชาวเมถุนถ้ามองในเรื่องของความรักนะ คนที่มีคนที่มีคู่ทำให้ต่างหากแล้วนะคะความรักของชาวเมถุนความรักคาดการปีอันนี้เราจะไม่เน้นให้นะ จะมีโอกาสนะ ความรักมีโอกาสก้าวหน้านะคะ มีโอกาส ที่จะ ตกลงกันสำหรับคนที่มีปัญหา อาจจะเกิดปัญหาลักษณะคนรักปันใจหรือหักหลังนะหรือไปเกี่ยวข้องกับความรักที่ผิดเนี่ยมันจะเข้ามาของชาวเมถุนนะแต่คนโสดมีโอกาส มีโอกาส พบรักหรือมีโอกาสได้แต่งงานนะคนที่คบกันหรือคนที่เป็นโสดมีโอกาสได้เจอ นะมีโอกาสพัฒนา นะคะความรักนี้ รวมทั้งได้แต่งงานในปีหน้าด้วยนะคะ แต่ คนที่เพิ่งจะคบกันมีโอกาสพัฒนาแต่คนที่มีปัญหากันอยู่แล้วระมัดระวังให้ดีๆ ในเรื่องของการหักหลังในด้านในเรื่องของการปันใจเนี่ยหรือมีความรักที่ไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องนี่ แน่นอนมันอาจจะจบสิ้นหรือสิ้นสุดในเรื่องของความรักที่มันทุกข์ใจหรือรอโอกาสดีๆนะ สำหรับความรักเนี่ยมีโอกาส ที่จะ แยกกันในปีหน้านะบางคู่นะที่มีปัญหากันหนักๆเนี่ยนะคะ แต่สำหรับคนที่คบกันหรือคนโสดมี คือจะดีขึ้นมีโอกาสพัฒนาก้าวหน้าเนี่ย ให้อิสระทางความคิดซึ่งกันและกันเนี่ย เพราะนั้นไปดูแนวโน้มความรักคาดการณ์ นะจะไม่พูดรายละเอียดรู้ว่ามันประมาณนี้นะคะ นะ โอกาสเจอคนดีๆมีตำแหน่งหน้าที่การงานมีโอกาสที่จะมีความสุขอยู่นะความรักของ ของชาวเมถุน นะ โอกาสได้แต่งงานนู่น มีโอกาสได้ไปเที่ยว นะสบายสบายความรักสำหรับคนโสดแล้วก็คนคบกันนะ แต่คนที่ มีครอบครัวเนี่ยหรือคนที่ แต่งงานแล้วนี่แหละอันเดียวกันนี่แหละก็ค่อนข้างจะมีปัญหาอยู่บ้างนะ นะคะ ก็คงประมาณนี้นะสำหรับความรักจะไม่ได้เจาะละเอียด ส่วนสุขภาพก็ถือว่า นะคะถือว่าก็สบายๆอยู่นะ นะไม่ไม่ไม่มีอะไรมากมายถือว่าร่างกายสุขภาพอยู่ในเกณฑ์ที่ ดีทรงๆคนที่เป็นอยู่แล้วก็ทรงๆนะแล้วก็รักษาดีขึ้นนะคะสำหรับสถานการณ์ สุขภาพของชาวเมถุน นะคะ ก็คงประมาณนี้นะถ้าอยากรู้รายละเอียดลึกเข้าไปอีกไปดูในแบบสิบสองนักษัตรนะคะ จะเจาะให้ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ไม่ทราบถามมานะคะเดี๋ยวฝากลิงก์ให้ ใครเกิดช่วงไหนเกิดนักษัตรอะไรถามได้แต่ต้องบอกพศ นะคะส่วนราศี นะคะอยากรู้แบบนักษัตร นะ ก็ถามก็ถามมาถ้านักษัตรอยากรู้ราศีก็บอกเดือนเกิดมานะคะ เดี๋ยวจะฝากลิงก์ให้นะคะโอเคก็คงประมาณนี้นะอย่าเคร่งเครียดนะคะอย่าซีเรียสกับการดูนะคะเพราะว่าอย่าเอาตัวเองไปที่ตั้งเพราะมันดูเป็นภาพรวม นะคะ สิ่งดีๆก็รับพลังงานที่ดีไป สิ่งที่มันเป็นทำให้เราเป็นทุกข์ก็แก้ไขตั้งรับกับมันนะแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปขอรับสิ่งดีๆเข้ามาแทน พฤติกรรมเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะโอเคค่ะชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อนะคะจะได้มีคลิปดีๆมาฝากท่านอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ